กลางตรอกเก่าแห่งหนึ่ง ชายคนหนึ่งกลับมาเผชิญหน้ากับอดีตที่เขาพยายามลืม แต่เสียงหนึ่งกลับเรียกชื่อเขาจากในความมืด เสียงนั้นคือใคร คือเงาของอดีต หรือเสียงของคนตายที่ยังไม่ยอมจากไป ทุกก้าวของเขาคือการเดินเข้าใกล้ ความจริง และเมื่อกล่องไม้ในมือเริ่มพูด เขาจะเลือกเปิดมันหรือหนีจากเสียงสะท้อนนั้นตลอดกาล เสียงสะท้อนของชีวิต สายลมยามเช้าพัดผ่านตรอกแคบแคบที่เงียบงัน กลิ่นฝุ่นผสมกับกลิ่นไม้เก่าจากบ้านสองข้างทาง อรุณเดินช้าช้ามือหนึ่งถือกล่องไม้เล็กๆที่เก่าและหนัก เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นซีเมนต์ดังสะท้อนในตรอกว่างเปล่า หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนั้น เสียงที่เหมือนจะตอบกลับจากอีกฝั่งของกำแพง เขาหยุดเดินแล้วหันมองรอบตัว ทุกอย่างนิ่งสงบเกินไป ไม่มีแม้แต่เสียงนก อรุณก้าวต่อไป แต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งดังขึ้นตามหลัง เขาชะงัก ลมหายใจติดขัด แสงแดดลอดผ่านหลังคาสังกะสีเป็นเส้นยาว เหมือนแสงมีดเฉือนอากาศ เขาเร่งฝีเท้า เสียงนั้นก็เร่งตาม เหงื่อเริ่มซึมออกจากขมับ กล่องในมือสั่นเล็กน้อย เขารู้สึกได้ถึงความเย็นจากไม้ที่แตะฝ่ามือ เมื่อถึงหัวมุมตรอกเขาหันขวับกลับไป ไม่มีใคร มีเพียงเสียงสะท้อนที่ยังดังอยู่ เสียงของฝีเท้าที่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร อรุณกลืนน้ำลาย มือกำกล่องแน่นขึ้น หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก เขาเริ่มเดินต่อ แต่คราวนี้เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นจากด้านหน้าแทน ในเงามืดของปลายตรอก มีบางสิ่งกำลังขยับ ร่างนั้นยืนอยู่เฉยๆ แสงแดดอ่อนส่องเพียงครึ่งหน้า เผยให้เห็นดวงตาที่กำลังจ้องตรงมาที่เขา อรุณหยุดนิ่ง กล่องไม้ในมือเริ่มส่งเสียงเบาๆคล้ายเสียงกระซิบ เหมือนมีใครบางคนอยู่ข้างในกำลังเรียกชื่อเขาเบาๆ เสียงนั้นไม่ใช่แค่สะท้อนจากกำแพง แต่เหมือนสะท้อนจากข้างในหัวใจของเขาเอง เขาค่อยๆเปิดฝากล่องออก ภายในมืดสนิท แต่มีบางสิ่งเริ่มขยับ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากในนั้น ดังก้องสะท้อนทั่วตรอกแคบ ก่อนที่เงาด้านหน้าจะเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว เสียงสะท้อนของชีวิต อรุณยืนนิ่งราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ มือของเขายังถือกล่องไม้ที่เปิดออกครึ่งหนึ่ง เสียงหัวเราะในนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่กลับชัดเจนในใจ เหมือนมันกำลังพูดกับเขาโดยไม่ต้องใช้คำ ลมหายใจของเขาหนักขึ้น อากาศรอบตัวหนาแน่น กลิ่นเกลือและกลิ่นเลือดจางๆลอยมาตามลม หัวใจเต้นถี่ ขนลุกไปทั้งแขน ร่างในเงามืดก้าวออกมาช้าๆ เท้าเปล่าของมันลากกับพื้นซีเมนต์ เกิดเสียงเสียดสีแผ่วเบา อรุณมองเห็นเสื้อเชิ้ตสีซีดที่ขาดตรงไหล่ แสงส่องให้เห็นรอยช้ำบนผิวซีดขาวนั้น ใคร เสียงของเขาสั่น แต่ร่างตรงหน้ากลับยิ้ม รอยยิ้มที่แปลกและนิ่งเกินไป เจ้าจำเสียงข้าไม่ได้หรือ เสียงนั้นดังขึ้นในหัวไม่ใช่ในอากาศ อรุณสะดุ้ง เขามองรอบๆอีกครั้ง ไม่มีใคร มีเพียงเงาในปลายตรอกที่ขยับเข้ามาใกล้ แต่แสงอาทิตย์กลับไม่แตะต้องร่างนั้นเลย เสียงจากกล่องเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นเสียงหัวเราะของเด็ก ใสและเศร้าในเวลาเดียวกัน อรุณค่อยๆก้มมองในกล่อง มีผ้าขาวม้าผืนเล็กพับอยู่ด้านใน ใต้ผ้านั้นคือกระดูกชิ้นเล็กๆสีเทาอ่อน หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เขาจำได้ทันทีว่ามันคืออะไร หรือ คือ ใคร สิบปีก่อน ตรอกนี้เคยเป็นบ้านของเขา มีลูกชายคนหนึ่งชื่อเน เด็กชายที่ชอบวิ่งเล่นและหัวเราะดังจนเสียงสะท้อนก้องไปทั้งตรอก วันหนึ่งเขาออกไปเล่นริมคลองหลังบ้าน แล้วไม่กลับมาอีกเลย อรุณตามมาหาอยู่หลายเดือน แต่ไม่พบแม้แต่ร่องรอย จนกระทั่งเขาย้ายออกจากที่นี่ และพยายามลืมทุกอย่าง แต่ตอนนี้เสียงหัวเราะในกล่องนั้นคือเสียงเดียวกับที่เขาได้ยินในฝันทุกคืน เสียงที่ทำให้เขาตื่นขึ้นกลางดึกพร้อมเหงื่อเย็นเต็มหน้าอก พ่อ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจน ดังจากในกล่องตรงหน้าเขา อรุณค่อยๆเงยหน้าขึ้น เงาด้านหน้ากลับชัดขึ้นทีละน้อย ร่างนั้นคือเด็กชายในเสื้อเชิ้ตขาวที่เปื้อนโคลน ผมเปียกชื้นปรกหน้า แต่ดวงตายังคงเป็นดวงตาเดิมที่เขาจำได้ อรุณก้าวถอยหลัง แต่เท้าของเขาเหยียบลงบนแอ่งน้ำที่เย็นเฉียบ เมื่อมองลงไป ในน้ำสะท้อนภาพของเด็กคนนั้นยืนอยู่ด้านหลังเขา ทั้งที่เบื้องหน้าก็ยังเห็นร่างเดียวกันอยู่ พ่อ ทำไมทิ้งหนูไว้ตรงนั้น เสียงนั้นไม่ใช่เสียงโกรธ แต่เป็นเสียงเศร้าที่ลึกจนแทงใจ อรุณสั่น น้ำตาเริ่มไหล พ่อไม่ได้ตั้งใจ พ่อไม่ได้ เด็กคนนั้นยิ้มอีกครั้ง เสียงของชีวิตมันไม่เคยหายไปพ่อเพียงแต่ไม่ได้ฟังมัน ทันใดนั้นกล่องไม้ในมือเขาปิดเองดังปัง แรงกระแทกทำให้ฝุ่นรอบๆฟุ้งขึ้น เสียงสะท้อนขององค์การปิดนั้นดังก้องเหมือนระฆังในอุโมงค์ อรุณก้มมองกล่องไม้กลับเปลี่ยนไป มันกลายเป็นกล่องสีดำสนิทไม่มีรอยแตกไม่มีฝุ่น รอบตัวเริ่มมืด ตรอกที่เมื่อครู่ยังมีแสงอาทิตย์ลอดเข้ามา ตอนนี้กลับกลายเป็นเงามืดที่หนาทึบ เสียงฝีเท้าหลายคู่เริ่มดังขึ้นจากกรอบทิศทาง เสียงของคนที่พูดพึมพำ เสียงร้องไห้ของเด็ก เสียงหัวเราะของหญิงชรา และเสียงลมหายใจที่ดังอยู่ข้างหูของเขา อรุณหมุนตัวไปรอบๆ เงารอบตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ละเงามีหน้ามีตา แต่ไม่มีดวงตาคู่ใดที่มองเห็นแสง พวกเขาเดินวนรอบเขาช้าๆ เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง เจ้ากลับมาในที่ที่เสียงไม่เคยหายไป เสียงหนึ่งดังขึ้นจากเงาด้านหลัง อรุณหันกลับไป เด็กชายเนยืนอยู่ตรงนั้น ถือกล่องไม้สีดำไว้ในมือ เสียงของชีวิตอยู่ในนี้พ่อจะเปิดอีกครั้งไหม อรุณก้าวถอย แต่พบว่าขาของตนไม่ขยับ เหมือนพื้นซีเมนต์ยึดเขาไว้ เขารู้สึกถึงแรงดึงจากใต้พื้น เหมือนมีมือมากมายจับข้อเท้าไว้แน่น เขาพยายามร้อง แต่เสียงไม่ออกจากลำคอ เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้ แสงจากกล่องไม้เริ่มส่องออกมา แสงนั้นไม่ใช่แสงสีขาว แต่มันเป็นสีแดงเข้มเหมือนแสงจากไฟที่ไม่ในความมืด เสียงหัวเราะจากภายในดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเดียว เป็นเสียงนับสิบเสียง ดังประสานกันอย่างโกลาหล เงาทั้งหมดรอบตัวเริ่มสั่น พื้นตรอกแตกร้าว ผนังสองข้างพังลงช้าๆ ภาพของบ้านเก่าในอดีตค่อยๆปรากฏขึ้นแทน เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นจากในบ้านนั้น เสียงเรียกชื่อ อรุณ ดังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขารู้ทันทีว่าเสียงนั้นคือเสียงของภรรยาเก่า วันที่เธอรู้ว่า เน หายไป วันที่เขาเองก็หายตัวจากบ้านหลังนั้นเหมือนกัน เขาจำได้ วันที่ฝนตกหนัก วันที่เขาเมาและผลักลูกชายจนตกลงคลอง หัวใจของเขาเหมือนถูกแทง ภาพทั้งหมดถาโถมเข้ามาในหัว เสียงสะท้อนของอดีตดังขึ้นรอบตัว เสียงร้องไห้ เสียงน้ำกระเซ็น เสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ เขาทรุดลง มือทั้งสองยังกำกล่องไม้แน่น พ่ออยากฟังเสียงอีกไหม เด็กชายถาม อรุณเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลริน อยาก แต่พ่อกลัว เด็กชายยิ้มบางๆ เสียงของชีวิตไม่มีวันเงียบถ้าพ่อยังมีหัวใจ แสงจากกล่องไม้พลันดับลง ทุกอย่างเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของอรุณที่เต้นช้าและหนัก ในเงามืดที่เหลืออยู่ มีเพียงเสียงสะท้อนของคำพูดสุดท้ายของลูกชาย ฟังมันพ่อ ฟังมันให้ดี แล้วเสียงนั้นค่อยๆจางหาย เหลือเพียงอรุณที่ยืนอยู่กลางตรอกว่างเปล่าอีกครั้ง กล่องในมือหายไป เหลือเพียงฝุ่นสีเทาบางๆ ที่ปลิวไปตามลม แต่ในความเงียบ เขายังได้ยินเสียงบางอย่างอยู่ลึกในใจ เสียงหัวเราะของเด็ก เสียงลมหายใจอ่อนใจอ่อน เสียงชีวิตที่ยังสะท้อนอยู่ในความทรงจำของเขา ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม เสียงสะท้อนของชีวิตนั้น ไม่เคยเงียบเลยอรุณยืนนิ่งอยู่กลางตรอกที่กลับมาสงบอีกครั้ง ลมพัดเบาๆพาเอากลิ่นไม้เก่าและฝุ่นจางๆลอยผ่าน เขามองรอบตัว กำแพงสองข้างกลับกลายเป็นเหมือนเดิม ไม่มีเงาไม่มีเสียงไม่มีแสงสีแดงจากกล่องอีกต่อไป ในใจเขายังเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว เป็นเพราะความเข้าใจบางอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้น เขาเดินช้าๆไปยังปลายตรอก แสงแดดยามสายส่องลอดผ่านเสาไฟ กระทบพื้นจนเกิดเงาเป็นเส้นยาว เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นอย่างสงบ เหมือนทุกย่างก้าวเป็นคำขอโทษ อรุณมองขึ้นฟ้า ก้อนเมฆลอยเคลื่อนไปอย่างเชื่องช้า เขารู้สึกถึงน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเสียใจ เป็นเพราะหัวใจเริ่มเบาขึ้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นในสายลม เสียงของเด็กที่เขาจำได้แม่นยำ พ่อ ไม่ต้องร้องไห้นะ อรุณยิ้ม น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงข้างแก้ม เขาพูดออกมาเบาๆ พ่อจะไม่ลืมเสียงของเจ้าอีกแล้ว ลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย ใบไม้ปลิวผ่านหน้าเขา ในวินาทีนั้นเขารู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆแตะที่หลังมือของเขาเบาๆ ความอบอุ่นนั้นอยู่ไม่นาน แต่เพียงพอให้เขารู้ว่าเสียงของชีวิตยังอยู่กับเขาเสมอ เขาเดินต่อไปข้างหน้า โดยไม่หันกลับมาอีก ตรอกแคบๆที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยเงาและเสียงสะท้อน ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบที่สงบและอ่อนโยน และในความเงียบนั้น เสียงหัวเราะของลูกชายยังคงดังก้องอยู่ในใจของเขา เหมือนเสียงแห่งชีวิตที่ไม่เคยหายไปเลย